ครับ <laughs> เจอกันอีกแล้วครับอีกหนึ่งชั่วโมงนะ อันนี้เป็นคลิปที่ เรียก YouTube ที่เรา เริ่มมีการสอนแบบใหม่ ในวันจันทร์ที่ 28 นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับเป็น YouTube ที่ครูจะนำเสนอวิชาความรู้ให้กับนักเรียน เป็นชั่วโมงที่ 7 นะครับในช่วงของการเรียนออนไลน์ นะทาง PowerPoint YouTube วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเรื่องของ พุทธชาดกนะพุทธสาวกชาดกแล้วก็ พุทธศาสนิกชนตัวอย่างนะครับวันนี้เราจะเรียนเอาแค่เรื่องเดียวครับ เรื่องของพุทธสาวกครับนะความเป็นไปเป็นมาความหมายความสำคัญ นะ ว่าพุทธสาวกหมายถึงอะไร แล้วก็ใครครับที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ซึ่งเราจะเรียนแค่เรื่องเดียวเท่านั้น ใน คลิปนี้ครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเราไปติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ศึกษาหาความรู้ได้เลยนะครับเตรียมหนังสือให้พร้อมตามที่บอก ก็สำหรับพุทธสาวกนะครับในหน่วยที่2เนี่ยเราจะเรียนแค่เรื่องเดียวตามที่บอกแล้วนะครับ ก็คือพระราธะนะครับผู้ว่านอนสอนง่าย นะครับเรื่องราวจะเป็นไงนั้นเราติดตามรับชมเลยครับ เรามาดูความหมายของคำว่าพุทธสาวกกันก่อนก่อนที่เราจะไปเรียน ในตัวของพระราธะนะครับพุทธสาวกนั้นมันมีความหมายหลายอย่างแต่เป็นความหมายอันนี้เราได้สรุปออกมาแล้วเดี๋ยวจะมีความหมายอื่นๆที่จะให้นักเรียนได้รับแล้วก็ศึกษา พุทธสาวกก็คือสาวกของพระเจ้านะครับ ซึ่งได้บรรลุธรรม แล้วก็มีชีวิตอยู่ในช่วงที่พระเจ้านั้นทรงมีพระชนอยู่ก็คือมีชีวิตอยู่นั่นเอง นะประวัติของบุคคลเหล่านี้เป็นที่น่าศึกษาและก็นำไปเป็นแบบอย่าง นะครับในการดำเนินชีวิตนั่นหมายความว่าเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีประพฤติชอบประพฤติเขาเรียกว่าประพฤติเป็นธรรมนั่นเอง นะครับเราควรที่จะเอามาเป็นแบบอย่าง นะครับในการดำเนินชีวิตของเรา นะครับ อีกในหนึ่งครับของความหมายนะคำว่าพุทธสาวก นะครับพุทธสาวกนั้นนะถ้าเป็นเพศชายเนี่ย นะครับเพศชายเนี่ยเราจะเรียกว่าภิกษุสามเณร เป็นพระนะครับผู้สืบทอดพุทธศาสนาแต่ถ้าเป็นเพศหญิงครับเราจะเรียกว่าพุทธสาวิกา ก็เป็นผู้สืบทอดศาสนาเหมือนกันอยู่ที่เรารู้จักกันคือแม่ชีนะครับ ที่เรารู้จักกันนะถือศีล311ข้อนะแล้วก็พระสงฆ์นี่ตามที่เราเรียนแล้วตอนป.5 นะกับป.4 ที่บอกแล้ว นะพระสงฆ์นี่เท่าไหร่นะ 227นะครับ227สามเณร10ข้อนะครับแต่พุทธสาวิกาเนี่ยก็คือภิกษุณีหรือแม่ชีนะที่โกนผมเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวเนี่ย311ข้อนะครับ ดังนั้นครับ พุทธสาวกเนี่ย นะและก็พุทธสาวิกาเนี่ยเป็นคณะบุคคลไม่ว่าชายหรือหญิงนะครับที่เข้าร่วมในการอุปสมบท นะครับเป็นบุคคลที่มีชีวิตร่วมสมัยกับพระเจ้า นะ และก็อยู่ทันและได้ฟังพระธรรมโดยตรงเลยจากพระเจ้านะคือได้ยิน นะได้เข้าเฝ้านะ นอกจากนั้นแล้วยังมีพระจริยะที่งดงาม นะที่เราควรค่าแก่การศึกษาและก็นำไปเป็นแบบอย่าง ในการดำเนินชีวิตนะครับอันนี้คือความหมายของคำว่าพุทธสาวกคราวนี้เราครับเรามายกตัวอย่างในระดับชั้นป.6 ครับก็คือตามที่บอกไปแล้วครับก็คือประวัติของพุทธสาวกที่ว่า พระราธะ หรือที่ได้รับฉายานามของพระเจ้านะครับก็คือผู้ว่านอนสอนง่ายนั่นเอง เราดูประวัติแบบคร่าวๆนะครับคร่าวๆไม่ต้องเยอะ นะเราไม่ต้องไปสืบว่าสมัยก่อนก่อนที่จะเป็นพระราธะในโลก ปัจจุบันเนี่ยก็คือในสมัยของพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดเป็นอะไรมาก่อนนั้นเราจะไม่เล่าสู่ฟังเพราะมันยาว นะครับพระราธะเนี่ยเป็นพระสงฆ์สาวกของพระเจ้านะครับในสมัยพุทธกาลเขาว่าพุทธกาลคือสมัยที่พระเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในสมัยพระเจ้า นะนับเนื่องจากอสีติมหาสาวกอสีติมหาสาวกก็คือพระ ภิกษุสาวก ระดับผู้ใหญ่นั่นเอง นะครับ80 องค์ที่สำคัญนะครับทางพุทธศาสนา พระราธาเนี่ยบวชเมื่อแก่แล้วเป็นศิษย์ของพระสารีบุตร ท่านเป็นผู้ว่านอนสอนง่าย และรับการยกย่องจากพระเจ้าว่าเป็นเลิศกว่าภิกษุอื่นทั้งหลายในด้านผู้มีปฏิภาณ ผู้ที่มีปฏิภาณก็คือผู้ที่มีญาณแจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา นะครับอันนี้คือต้องจำให้ดีนักเรียนนะรับการยกย่องเรื่องอะไรนะครับแล้วใครเป็นพระอาจารย์ก็คือพระสารีบุตรนั่นเอง นะครับ ประวัติคร่าวๆนั้นเป็นใครมาจากไหนดูครับ พระราธาในเดิมทีนะเกิดในตระกูลพราหมณ์นะ ตระกูลพราหมณ์เนี่ยถือว่าเป็นตระกูลที่สูงสุด ในอินเดีย นะครับ เกิดในกรุงราชคฤห์นะครับฐานะเดิมของท่านเนี่ย ท่านราธะเนี่ยจัดอยู่ในระดับขั้นเศรษฐีนะครับมีทรัพย์สินเงินทองมากมายข้าทาสบริวารนะครับเยอะแยะเต็มไปหมด นะครับเมื่อแก่ตัวลงเนี่ยภรรยาและบุตรไม่ยอมเลี้ยงดู เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย นะครับเมื่อก่อนที่ยังเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่เนี่ย เขาบอกว่าเคยทำตัวไม่ดีกับภรรยาและก็บุตรนะครับถูกทิ้งไว้นะครับในวัดพระเวฬุวันมหาวิหาร นะครับท่านประสงค์ที่จะออกผนวดนะแต่ไม่ใครบวชให้ครับนักเรียน นะไม่มีใครบวชให้เพราะว่าคนที่บวชให้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าคนที่บวชคนแก่แล้วเมื่อแก่แล้วอ่ะจะเป็นคนที่ว่ายากสอนยาก พระราธะนะแต่ก็เป็นพระที่แก่แล้วนะครับท่านจึงมีร่างกายซูบผอมครับ นะครับผิวพรรณเศร้าหมองเลยด้วยความเสียใจนั่นเองที่ไม่มีใครบวชให้ ไม่มีใครบวชให้ ผู้เจ้านั้นนะครับก็ได้ยินได้รู้ได้ข่าวอะไรต่างๆนะครับพระเจ้าทราบความจริงนะครับจึงมีรับสั่งถามในที่ประชุมนะของพระภิกษุทั้งหลายว่า มีใครครับที่ระลึกถึงอุปการะคุณนะของพราหมณ์ผู้นี้ได้บ้าง ซึ่งพระสารีบุตรเนี่ยที่อยู่ในที่ประชุมนั้น นะครับก็กราบทูลกับพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์ครับระลึกได้อยู่ครั้งหนึ่งครับว่าข้าพระองค์เนี่ยเที่ยวไป บิณฑบาตในกรุงราชคฤห์เนี่ยไอ้ราธพราหมณ์ผู้เนี้ยเคยใส่บาตร ให้กับพระองค์ด้วยข้าวหนึ่งทัพพี พระเจ้าก็เลยตรัสสรรเสริญพระสารีบุตรครับ ในเรื่องของความดีความกตัญญูอะไรต่างๆที่ระลึกได้และก็ตรัสต่อว่าดีละดีละท่านสารีบุตรนะสัตตบุรุษสัตตบุรุษก็คือหมายถึงพระราธานั่นเองเป็นคนกตัญญูกตเวที ถ้าอย่างนั้นแล้วนะครับสารีบุตรเนี่ยให้ราธพราหมณ์เนี่ยบวชเถอะนั่นก็หมายความว่า พระสารีบุตรนั้นเป็นพระอุปัชฌาย์นั่นเองบวชให้กับ ราธพราหมณ์ผู้นี้นะครับพระสารีบุตรก็เลยต้องรับกระแสรับสั่งของพระเจ้าคือบวชให้พระราธะนั่นเอง เมื่อ พระพุทธเจ้าเนี่ยอนุญาตให้พระสารีบุตรบวชให้กับพระราธะพราหมณ์อย่างนี้แล้ว นะครับพระเจ้าก็สั่งให้ยกเลิกการบวชด้วย วิธีไตรสรณคมวิธีการบวชแบบไตรสรณคมนะครับเป็นการ เขาเรียกการบวชด้วยวิธีให้ผู้ขอบวชเนี่ยกล่าวรับคำเอาเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสามประการซึ่งมันมีบทไตรสรณคมอยู่แล้วนะครับซึ่งนักเรียนจะได้เรียนในเรื่องถัดๆไป นะครับพระองค์เนี่ยยกเลิกครับ ที่ได้ทรงอนุญาตไว้ตั้งแต่เดิมแล้วสมัยก่อนแล้ว แรกๆเลยนะให้ยกเลิกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเลยครับ ตั้งแต่ที่ให้พระสารีบุตรเนี่ยบวชให้กับพระราธะ นะครับแล้วก็ทรงอนุญาตให้พระสงฆ์นะอุปสมบทโดยใช้มติของสงฆ์ นะครับที่เราเรียกการบวชครั้งนี้ว่าญัตติจตุตกรรมจำไว้นะฮะญัตติจตุตกรรม นะเป็นการขานหรือความยินยอมในหมู่ประชุมของสงฆ์ ว่าพระสงฆ์เนี่ยยินยอมจะให้ชายผู้นี้ บวชหรือไม่ ก็คือตามระบอบประชาธิปไตยก็เอาเสียงข้างมากถ้าพระส่วนใหญ่ อนุญาตให้บวชก็จะใช้วิธีการบวชแบบนี้ครับที่เรียกว่าญัตติจตุตกรรมแต่ถ้าพระสงฆ์ส่วนใหญ่ไม่อนุญาตเพราะนั้นชายผู้นั้นที่จะบวชจึงไม่สามารถบวชได้แต่พระราธะนั้นใช้วิธีญัตติก็คือ เสนอในที่ประชุมและให้พระต่างๆที่อยู่ที่ประชุม รับรองครับ คือเสียงต้องมากกว่านั่นเองซึ่งจัดได้ว่าพระราธานั้นเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแรกจำให้ดีนะ ที่ใช้การบวชแบบนี้วิธีนี้คือวิธีแบบยัตติจตุสกรรม นักเรียนจำไว้นะเป็นการบวชแบบ เขาเรียกว่าแบบใหม่ที่ ยกเลิกแบบเก่าที่เรียกว่าไตรสรณคม นะครับ คราวนี้ครับเมื่อพระราธะได้บวชเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วก็ได้กราบทูล คำถาม เกี่ยวกับหลักธรรมะนั่นเองพระเจ้าก็ตอบนะครับให้นะครับจนกระทั่งพระราธะก็มีโอกาสได้ถามอีกก็คือขอพระองค์เนี่ยคือขอให้พระเจ้าจงแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าโดยย่อๆที่ข้าพเจ้าได้ฟังแล้วเนี่ยจะหลีกออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียวก็คือเหมือนกับจะปลีกวิเวกนั่นเอง คือ เหมือนกับว่า ไม่อยากอยู่กับผู้อื่นเพื่ออะไรมันวุ่นวายมันสับสน นะจะได้เป็นคนที่ไม่ประมาท และก็ต้องมีความเพียรทรงจิตภาวนานั่นเองคือมีจิตใจในทางกุศล พระเจ้าเลยได้ตรัสตอบนะพระรัฐะไปว่าท่านจงละความกำหนัดนั้นเสีย นะไอเรื่องของความพอใจในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้น นะครับอย่าเอามาทำให้จิตมันฟุ้งซ่านทำให้จิตเราเนี่ยมันไขว้เขว นะครับเพราะการบวชเป็นพระนั้นจะต้องเขาเรียกว่าต้องเอาสรณะเป็นที่พึ่งนะครับคือต้องมีจิตใจที่สงบนะครับอย่าไป เอาเรื่องข้างนอกหรือโลกทางโลกทั้งหลายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ พระราธะเมื่อได้รับโอวาทนะครับโอวาทคือคำสั่งสอนของพระเจ้านะที่ได้ตรัสสอนไว้แล้วนั่นนะ ก็หลังจากที่ได้รับโอวาทเรียบร้อยแล้วก็เที่ยวจาริกครับไปกับพระสารีบุตรครับ นะก็คือคำว่าจาริกก็คือไป เผยแผ่ นะครับหรือไปโปรดนะครับโปรดกับพุทธศาสนิกชนซึ่งไปกับพระสารีบุตรนั่นเองนะครับแล้วก็ไปจาริกก็คือไปนั่งแสวงหา นะปฏิบัติธรรมจนกระทั่งพระราธะเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์ นะครับเมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับพระสารีบุตรก็เลยพาพระราธะเนี่ยมาเข้าเฝ้าพระเจ้า นะครับพระเจ้าก็ส่งปราศัยก็คือพูดคุยกัน นะตัดถามสารทุกข์สุขดิบอ่ะจะพูดง่ายๆคือไม่ได้เจอกันตั้งนานก็อยากจะถามว่า พูดง่ายว่า ถามพระราธะนะครับถาม พระสารีบุตรว่าการจาริกของพระราธะผู้นี้เป็นยังไงบ้าง นะครับพระสารีบุตรก็เลยตอบนะครับ กับพระเจ้านะครับในเรื่องของการสรรเสริญว่า พระราธะเนี่ยเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายอย่างยิ่ง นะครับเมื่อแนะนำคำสั่งสอนอะไรตายไปเนี่ยสิ่งนี้ควรทำสิ่งนั้นไม่ควรทำสิ่งนี้ควรทำแบบนี้สิ่งอย่าทำสิ่งนั้นอะไรต่างๆเนี่ยพระราธะนี่ไม่เคยโกรธเลย ไม่มีคำว่าโกรธเลย นะครับ พระเจ้าก็เลยตรัสสรรเสริญ นะครับพระราธะให้กับ พระภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในที่ประชุมเนี่ยให้ถือว่าเป็นตัวอย่างว่าท่านทั้งหลายจงเป็นคนว่าง่ายอย่างราธะเถิดเมื่ออาจารย์ชี้โทษสั่งสอนก็อย่าโกรธ ควรคบบัณฑิตที่ตนสำคัญเห็นว่าเป็นคนแสดงโทษกล่าวข่ม ก็คือชี้โทษให้เห็นว่ามันไม่ดี นะให้เป็นดุจคนชี้บอกขุมทรัพย์ให้เนี่ย ชี้แนวทางให้ นะครับเพราะคบบัณฑิตเช่นนั้นมีคุณประเสริฐไม่มีโทษเลย และก็ทรงสรรเสริญพระราธะว่าเป็นยอดของภิกษุที่มีปฏิภาณคือญาณแจ่มแจ้งในพระธรรมเทศนา นะครับเห็นไหมแต่สุดท้ายครับเรื่องมันก็ จบตรงที่ว่า ในชีวิตอันปลายของพระราธะเนี่ยไม่มีใครทราบเลยครับว่า ถ้าเราดูตามหลักฐานคัมภีร์ทางพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีใครระบุเลยครับว่าพระราธะดับขันธ์นิพพานที่ใด นะครับเมื่อไหร่ด้วย นะครับแต่ท่านคงดำรงขันธ์อยู่พอสมควรครับเพราะว่าทำไมอายุมากแล้วอยู่ได้ไม่กี่ปีเห็นว่าอยู่ได้ไม่ถึง10 ปีครับ ก็ เหมาะสมกับการเวลาครับกับสังขารร่างกายตัวเองเนอะที่มีอายุมากแล้วก็เลยจึงดับขันธ์นิพพานก็คือเสียชีวิตคือตายนั่นเอง นะครับอันนี้คือเรื่องของพระราธะ นะผู้ว่านอนสอนง่ายตอนนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าครับกิจกรรมที่1เลย นะครับข้อ ที่1หน้า21ครับมันง่ายครับนักเรียนก็ให้คำมาเท่าไหร่ครับ5คำนักเรียนดูเนอะ ให้คำมา5คำ นักเรียนเอาคำทั้ง5คำมาใส่ในช่องว่าง ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยพระราธะเกิดในตระกูลจุดๆมันมีเยอะเมื่อย่างเข้าสู่วัยชราได้ถูกภรรยาและบุตรทอดทิ้งต้องมาอาศัยอยู่ที่ไหน เรียนใส่ลงไป ไม่ยาก ไม่ยาก แบบฝึกหัดนี้ที่นักเรียนทำเองฟังดีนะครับนักเรียนแล้วอย่าส่งมาแบบนั้นอีกเมื่อคืนครูตรวจถึง5 ทุ่มปวดหัวมาก นะบางคนส่งมาในไลน์ส่วนตัวบางคนส่งมาในไลน์กลุ่ม นะ ไอ้ไลน์ส่วนตัวก็พอโอเคว่าเป็นของใครแต่ถ้าไลน์กลุ่มมาปั๊บนักเรียนไม่ค่อยเขียนชื่อเลขที่ และส่วนใหญ่ถ่ายรูปมาเอียงกระเทเล่มืดบ้างไม่ชัดบ้าง นะและก็ไม่ยอมส่งเป็นอัลบั้ม บางทีหน้าที่ไปปนกับพระพุทธไปปนกับประวัติ3วิชาปนหมดเลย นะ เอาเป็นอัลบั้มสร้างเป็นอัลบั้มมาอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อันนี้สิ่งไหนที่ครูให้เธอทำเองจำให้ดีนะนักเรียนถ่ายรูปแล้วส่งให้ครูแบบชัดๆอันไหนที่ครูเฉลยนักเรียนไม่ต้องถ่ายส่ง ไว้ครูไปตรวจเองตอนเปิดเรียน นะ อะไรจำอีกทีนะอะไรที่ครูสั่งให้ทำเอง หาคำตอบเองนักเรียนถ่ายส่งในแบบฝึกหัดนั้นๆแต่ถ้าครูเฉลยให้ไปไม่ต้องถ่ายส่งแล้วเวลาส่งเป็นรายวิชาวิชาพระพุทธก็ส่งในรายวิชาพระพุทธอย่าไปส่งรายหน้าที่กับประวัติมันงง นะครับแล้วส่งให้เป็นอัลบั้มมันง่ายแต่การตรวจและเก็บได้นาน นะครับเพราะครูสอนทั้งป .5 ด้วยและป .6 ด้วย นะครับตรวจ200 กว่าชีวิต เพราะนั้นใจเย็นครับนะไปดูข้อที่2ครับให้นักเรียนสังเกตภาพและตอบคำถามต่อไปนี้อันนี้ครูคือจะเฉลยให้ นักเรียนก็ทำไม ไม่ต้องส่งให้ครูตรวจ ถ่ายเฉพาะหน้าที่ครูสั่งนะ อันนี้รู้สึกว่าจะในครอบครัวนะพ่อแม่ลูกนะช่วยกันทำงานปัดกวาดเช็ดถูบ้าน เคยเป็นไหมนักเรียนเคยทำไหม ไม่ <laughs> เคยมีแต่พ่อแม่ทำให้ ตั้งใจนะแม่บอกว่าตั้งใจทำที่อะไรนะนะจ๊ะลูกชายบอกครับลูกสาวบอกว่าค่ะพ่อไม่ได้ยินเพราะพ่อไปกวาดจับยาอยู่นอกประตู ก็ถามว่า2.1เด็กในภาพปฏิบัติตนสอดคล้องกับแบบอย่างที่ดีของพระราธะอย่างไร เนี่ยแม่ก็บอกว่าอะไรนะตั้งใจทำนะจ๊ะลูกนั่นก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย ใช่ไหมปฏิบัติตามคำสั่งสอน คำแนะนำ ต่อไป 2.2 บอกว่าถ้านักเรียนปฏิบัติตน นะครับตามเด็กในภาพจะเกิดผลดีต่อตนเองอย่างไร ประโยชน์ถ้านักเรียนเป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายปฏิบัติตามคำแนะนำเนี่ยเป็นไงพ่อแม่ชื่นชมแล้วก็ทำไมเกิดความภูมิใจ เห็นไหมก็เลยทำให้เกิดความเป็นระเบียบนะเป็นที่รักใคร่ น่าชื่นชมของพ่อแม่หรือบุคคลอื่น อันนี้ก็คือคำตอบที่นักเรียนจะต้องเขียนลงไป นะครับตอนนี้เราไปดูต่อครับในข้อที่3หน้า ต่อไปเลยครับคือหน้า22ข้อ3นักเรียนเสนอแนวทางครับนะการนำข้อคิดที่ได้จาก การศึกษาประวัติของพระราธะครับนะไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันครับพร้อมบอกผลที่เกิดขึ้นด้วยลงในแผนภาพ ทั้ง3เลยคุณธรรมของพระราธะครับเราลืมแล้วคุณธรรมก็คือเป็น ผู้ว่านอนสอนง่าย อันที่สองครับแนวทางการปฏิบัติตน เราสามารถจะนำปฏิบัติตนได้ไงก็คือ จะต้องเคารพเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่หรือพ่อแม่หรือครูบาอาจารย์นั่นเอง นะครับหรือผู้อาวุโสกว่า นะผลที่เกิดขึ้นครับจากการปฏิบัตินะเหมือนกับรูปอย่างนี้จะได้รับการชื่นชมครับ ยกย่องแต่มันมีผลต่อตนเองก็คือเป็นผู้ที่มีวินัยครับเป็นที่รักใคร่ของผู้ใหญ่ ของพ่อแม่นะครูบาอาจารย์ต่อผู้อื่นก็คืออยู่ร่วมกันอย่าง สงบสุขครับในสังคมนั่นเอง อันนี้ก็คือ ข้อที่3อันนี้ไม่ต้องส่งครู ไม่ต้องส่ง ไปข้อที่4ครับสรุป ความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติพุทธสาวกในเรื่องของประวัติของพระราธะครับ สรุปได้ว่า นะครับพุทธสาวกนั้นเป็นผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า การศึกษาประวัติของพุทธสาวกนี้ก็จะทำให้ได้แบบอย่างที่ดีครับมาใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้การบ้านมีแค่ข้อเดียวครับคือข้อ1เอาคำที่ให้มาครับใส่ลงไปแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากส่งมาแค่ข้อ1ข้อเดียว ข้อ2ข้อ3 4ส่งไหมไม่ต้องส่ง ไม่ต้องส่งนะครับ โอเคครับคนดีไม่ใช่คนที่ไม่เคยทำความผิด แต่เป็นคนที่สำนึกผิดและเลิกทำ เป็นคำโอวาทของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากกับนักเรียนเอาไว้ นะครับว่าการประพฤติปฏิบัติการอยู่ร่วมกันในสังคม นะ เราควรจะ คือเข้าใจคนอื่นบ้าง นะครับและสิ่งอะไรที่เราควรปฏิบัติก็จะต้องเป็นแนวคิดที่เราจะต้องทำให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ดี แต่สิ่งที่ไม่ดีนั้นเราไม่ควรที่จะทำไป ปฏิบัติครับฝากข้อคิดไว้แค่นี้ครับรักษาเนื้อรักษาตัวครับ นะโควิดยังไม่หมดไปครับจากบ้านเรา นะครับใส่แมสล้างมือ นะครับทำความสะอาดร่างกาย นะครับแล้วเราจะรอดแล้วผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันสำหรับวันนี้ครูก็อยากจะฝากพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก่อน เราจะพบกันใหม่ ในวันพุธนะครับ แต่เป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวไปก่อนครับ นะเพราะ เวลาหมดเวลา บ๊ายบาย